สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field อีกครั้งนะครับวันช่วงนี้ก็เจอกันถี่ๆหน่อย คลิปนี้นะครับมารีวิวหลังเกมกับบอร์นมัธกันแบบตรงไปตรงมาเอาเข้าจริงๆนะครับใครที่นั่งดูครบ 90 นาทีวันนี้เนี่ยผมเห็นใจแบบสุดๆเพราะมันคือ 0-0 ที่แบบจืดมากทั้ง 2 ทีมนะครับไม่ได้ดีไปกว่ากันเลยเราเองเนี่ยก็ยิงเข้ากรอบแค่ครั้งเดียวยอมรับนะครับว่าเกมรับเนี่ยเราดีแต่เกมรุกเนี่ยเราไม่มีเลยส่วนผู้ตัดสินกับ VAR นะครับก็เล่นเอาหัวร้อนทั้งสองฝั่งเช่นกัน ขอเริ่มภาพรวมก่อนนะครับเห็น line up ปุ๊บเนี่ย7ตัวที่เปลี่ยนไปกับเกมที่แล้วเนี่ย pattern ระบบที่ปรับใหม่ผมคิดเลยว่าวันนี้น่าจะรอดยาก วันนี้นะครับเจอเจ้าบ้านที่ฟอร์มกำลังดีลุ้นชนะ4นัดด้วยนะครับก่อนเตะเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยเราหอบแต้มกลับบ้านได้พร้อม clean sheet อีกหนึ่งนะครับการใส่กระดูกสันหลังกองหลังแน่นๆไว้ในกระดาษก่อนเนี่ยถือว่าโอเคกับโปรแกรมที่ถี่ๆหลังคืนยุโรปนะครับและคนเจ็บและคนแบนตอนนี้เนี่ยก็เพียบเลยอีกมุมนึงนะครับต้องพูดกันชัดๆว่าหน้าปากประตูของเราเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรให้อุ่นใจหรือลุ้นเลยโอทิมาเดอร์นะครับวันนี้ก็ไม่ต้องโทษเขาเขาเชื่อมบอลดีหันหลังรับกด 1-2 ให้เพื่อนลื่นๆเนี่ยแต่ไม่มีใครป้อนจริงๆนะครับคุณภาพ supply เนี่ยวันนี้ต่ำมากเต็มที่ก็โยนบอลลอยๆแบบไม่ดูจุดนัดพบจังหวะช็อตจุดโทษเนี่ยอยู่ๆก็กระชากเสื้อของโอติมาเดอร์แล้วผู้ตัดสินเนี่ยก็ยังไม่เป่าก็เข้าใจนะครับว่าอาจจะดูเป็นการดึงแบบนิดๆหน่อยๆแล้วก็ดูเหมือนว่านิกจะล้มง่ายไปหน่อยแต่ก็เข้าใจนะครับเป็นนักเตะที่ตัวใหญ่ดูเหมือนว่าล้มง่ายแต่ถ้าเป็นทีมอื่นๆเนี่ยถ้าเป็น star ทีมใหญ่บางทีมเนี่ยลูกเนี้ยผมว่าได้จุดโทษไปแล้วแหละ VAR ก็นิ่งเฉยอีก ลูกนั้นนะครับผมเรียกว่าเป็นอะไรที่ดูแล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะนะครับยังไงก็ต้องให้จุดโทษฝั่งคนที่น่าพูดถึงอีกคนนะครับแบบจริงจังวันนี้ก็คือลุยส์ไมลี่ที่ผมชอบเด็กคนนี้นะครับเด็กมันมีของแต่เกมนี้นะครับก็เงียบไปแล้วผมก็เชื่อว่านะครับก็ต้องโชว์ให้มากกว่านี้ในแมตช์ที่มีโอกาสให้พิสูจน์ตัวเองอย่างนี้นะครับส่วนโจวิลล็อกเนี่ยวันนี้บอกตรงๆว่ายังหาเวอร์ชั่นเก่งแบบเดิมๆไม่เจอนะครับยืนซ้ายแล้วก็ควรทะลุช่องหรือหักเข้ากลางสร้างงานให้มากขึ้นแต่มันก็ดูตะกุกตะกักไปทุกครั้งเสียบอลเยอะเลี้ยงไม่ติดก็น่าจะไม่สอบไม่ผ่านนะครับในแมตช์นี้ผมอยากเห็นอีลังกาลงเร็วมากกว่านี้นะครับวันนี้หรือไม่ก็ลองให้โอซูล่าไปยิงกว้างๆเล่นงานฟูลแบ็กทีมเจ้าบ้านแทน ส่วนวิลล็อกนะครับเกมนี้อย่างที่บอกไปก็แทบไม่มี Impact อะไรเลยรีวิสฮอลวันนี้ก็ยังฝืดๆหลังผ่าตัดกลับมานะครับก็เข้าใจที่ยังขาด rhythm แต่เสียบอลง่ายโดน press สุดจังหวะหลายครั้งแบบนี้ก็ค่อยๆไต่จากถ้วยจากบอลถ้วยยังดีกว่านะครับผมว่านะมาลิกเจ้านะครับเดบิวต์ลีกวันนี้เล่นเกมดีแต่ press สูงก็ยังไม่ค่อยเข้าใจกับระบบทีมมากเท่าไหร่ดวลตัวต่อตัวมีหลุดนิดนึงมือไปก่อนเท้าบ่อยเกินไปนะครับผมว่าเนี่ยแล้วก็ที่น่าห่วงก็คือสมาธิหลังโดนใบเหลืองเนี่ยเล่นเสี่ยงเกินจำเป็นแล้วก็โชคดีที่ไม่โดนไล่ออกไปจังหวะนั้นนะครับถ้าผู้ตัดสินเคร่งๆหน่อยเนี่ยคือ คงได้ไปอาบน้ำก่อนเพื่อนข้อที่ดีต้องชมวันนี้เนี่ยก็คือสเวนบอตแมนนะครับที่กลับมานิ่งอ่านเกมขาดสกัดสะอาดเล่นบอลแรกไม่พลาดง่ายๆเนี่ยคุมกรอบเขตโทษให้ดูปลอดภัยมากกว่าเกมอื่นๆ ชัดเจนนะครับนิกโป๊ปก็มีจังหวะเซฟช่วยทีมโดยเฉพาะลูกตั้งเตะของจัสตินไครเวิร์ตเนี่ยกองหลังภาพรวมเนี่ยวันนี้โอเคเลย clean sheet ก็คือ clean sheet นะครับจะบ่นอะไรก็ต้องให้เครดิตงานรับ แต่ปัญหาใหญ่นะครับก็วนกลับมาพื้นที่สุดท้ายเราสร้างโอกาสได้น้อย แล้วก็คุณภาพต่ำไป สนามนี้นะครับเราไม่เคยสนุกอยู่แล้ว เจอกับบอร์นมัธทีไรเนี่ยเหมือนล็อกสกอร์ไว้ที่ผลเสมอ และเอ็ดดี้ฮาวก็เหมือนมีอาถรรพ์กับบอร์นมัธทุกครั้งนะครับฤดูกาลก่อนเนี่ยก็เป็นแบบนี้การ rotation เยอะๆเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับ เพราะเล่น 2 นัดใน 1 สัปดาห์เนี่ยแต่การเปลี่ยนตัว 7 ตัวพร้อมกันเนี่ยผมว่าทำให้เคมีหายไปเยอะ จริงๆที่สำคัญคือเราไม่มีผู้เล่นอย่างวิซ่าหรือแรมซี่2คนที่น่าจะกลับมายกระดับใน dynamic ของเราได้เนี่ยถ้า 2 คนนี้อยู่นะครับ เกมภาพรวมอาจจะหน้าตาไม่เป็นอย่างวันนี้ ฝั่งผู้ตัดสินนะครับและ VAR เนี่ยผมพูดแบบแฟร์ๆเลยเขาไม่ดีทั้ง 2 ทางเลย วันนี้แบ่งมหากาพย์ความผิดพลาดกันไปนะครับ แต่ช็อตดึงเสื้อของโวลเทมาเดอร์เนี่ย VAR เนี่ยผมว่าก็ต้องเข้ามาช่วย อย่างน้อยก็เรียกให้ผู้ตัดสินดูจอก็ยังดีนะครับว่าผลกระทบเนี่ยมันเปลี่ยนเกมได้ ถ้าเราได้ลูกโทษเนี่ยแล้วเรายิงนำ1-0เนี่ยจะภาพจะเปลี่ยนทันทีบอร์นมัธจะต้องเปิดเกมมากขึ้น ช่องว่างจะมาเราเองก็จะมีพื้นที่ให้ปีกกระชากมากกว่าเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยการ support หมายเลข 9 ไม่มีเลยฟูลแบ็กสองข้างนะครับก็ต้องเลือก cross ให้มากขึ้น ไม่ใช่แค่โยนไปที่พื้นที่ว่างเปล่า ต้องโยนไปที่เสา2ที่โวลเทมาเดอร์ถนัดนะครับ เปิดบอลเร็วขึ้นอีกจังหวะหนึ่งและไม่ต้องเกรงใจในการหยอดต่ำกว่าไหล่เซนเตอร์ เขาไม่ใช่ตัววิ่งตัดหลังแบบอีแสงนะครับ แต่เดี๋ยวเรื่องชิงตำแหน่งบังคู่แข่งและมงกดเนี่ยเราต้องเล่นเข้าทางเขา10นาทีแรกเนี่ยของเกมหน้าเนี่ยผมว่าต้องขอ cross ให้ได้ลุ้นทัก 2 ลูก 3 ลูกนะครับ ผมว่าจะมีสกอร์แน่นอน ตารางที่ถี่จริงๆนะครับ แต่เราก็ต้องกล้าปรับให้ดีพอไม่ใช่เปลี่ยนทั้งยวงทีเดียวแบบวันนี้เนี่ยการขึ้นตำแหน่งของกอรอนนะครับกลับซ้ายเมื่อพ้นแบนเนี่ยจะช่วยเยอะเมอร์ฟี่นะครับถ้าฟิตเนี่ยผมว่าให้ยืนยาวไปเลย แล้วก็จูนเคมีคู่กับโวติมาเดอร์ให้ได้ แล้วกลางนะครับปล่อยโทนาลี่เนี่ยเป็นคนคุม ถ้าถามผมนะครับว่าตื่นตระหนกไหมตอนนี้เนี่ยหลังจากแข่งไป 5 เกมนะครับ ผมก็คิดว่ายังครับแค่ 5 เกมเอง สิ่งที่สำคัญคือการเห็นปัญหาและอุดมันให้ได้ไว เกมรับนะครับ ตอนนี้เราดี clean sheet เริ่มสม่ำเสมอ เหลือเกมรุกเนี่ยที่ต้องยกระดับเร็วๆนี้นะครับ การบ้านของเราเนี่ยสัปดาห์เนี่ยก็เห็นได้ชัดเจนก็คือต้องซ้อมรูปแบบให้เข้ากับกองหน้าตัวใหม่ของเรานะครับ ต้องสร้าง set play หรือเลือกคนในการ cross ได้และกำชับวินัยจังหวะในกรอบเขตโทษนะครับ สรุปคืนนี้ก็จบไปที่ 0-0 แบบน่าเบื่อนิดนึงนะครับ แต่แต้มที่นี้มีค่ามากในบริบทที่เราหมุนทีมครึ่งกองทัพ และโปรแกรมที่ถี่ยิบ สิ่งที่ผมเนี่ยรับไม่ได้ก็คือ การยิงเข้ากรอบ 1 ลูกทั้งเกมเนี่ยตรงเนี้ยต้องแก้ไขทันที เกมหน้านะครับขอให้ได้เห็นวูทมาเดอร์เนี่ยได้ลูกป้อนเป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่นาทีแรก แล้วผมว่าเกมเนี่ยจะเปลี่ยนไปแน่นอน โอเคนะครับแล้วเรามาคุยกันใหม่ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยคิดว่าเป็นไงมั่งในเกมแบบนี้ ฝากความคิดเห็นไว้ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับ แล้วก่อนไปเนี่ยก็ขอฝาก sub ฝากไลค์ฝากกดหัวใจไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปละฟิว